ถือหน่อย โอ้นะฮะ มีเพื่อนมีเพื่อนเต็มเลยทั้งหลัง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ
อาที
อาร์ทีเขาใหญ่นะครับผม วันนี้เราก็เมื่อวานเรามาเล่นดนตรีนะครับที่ไร่ของ
บอส
เค ทู
อะไร
อ่าแล้วเราก็ แวะมาเที่ยวที่นี่นะครับห่างกันประมาณสามสิบ กิโลนะครับผม ก็สวยดีนะครับค่าเข้าท่านละห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ค่าเข้าเนี่ยเอามาแลกเป็นพวกตั๋วรถไฟตั๋ว
เครื่องดื่ม
ค่าอาหารเครื่องดื่มได้นะครับ นี่ก็จะมีโซนที่พักด้วยเป็นรีสอร์ทนะครับผม
อากาศเย็นสบาย
อากาศดีนะ
ไม่ร้อน ก็มีบอลลูนด้วย
ออกไปเล่นชิงช้าเรา เล่นชิงช้าโชว์หน่อยเลย
มีชิงช้าให้นั่งด้วย
มีชิงช้าด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังให้ เมียเล่นชิงช้าเผื่อจะล่วงนะครับผม
โห
<laughs> เผื่อจะล่วง
ใจร้าย
อันนี้พี่เขาก็กำลัง ทำ music อยู่นะครับ ทำ music <laughs> บรรยากาศดีครับนี่ นะฮะที่อาร์ทรีนะครับเขาใหญ่บรรยากาศดีมาก กลัวสิ <laughs> โอ้มันจะไปจุดที่ไหนสักกระไดนี่ครับ นี่ที่พักนะครับที่พัก ตอนคืนก็ นั่งข้างบนดาดฟ้าได้ครับจิบไวน์กระโดดลงมาน้ำสบายเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นรถไฟนะครับรถไฟก็คนละ สี่สิบนะครับผมเสียตังค์ไป รถไฟก็วิ่งประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีนะครับวิ่งไปลอด ถ้ำ มังกรนะครับผม รถไฟก็จะนั่งได้ ประมาณยี่สิบสองท่านนะฮะ
สูงเกิน เสียว เนี่ยถ่ายคู่กันเนี่ย
ถ่ายคู่กับอะไร
เนี่ย
ไปถ่ายไป วันนี้คนมาเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ไม่รู้จะรีวิวแล้วรีวิวห้องน้ำดีกว่านี่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับนี่ ห้องน้ำผู้ชาย สะอาดครับผม รถมารถมา อันนี้ก็เป็น The Beetle นะครับ The Beetle ครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะเดี๋ยวได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับมีคาเฟ่นะครับมีกาแฟสดอ่ามี มีรถไฟด้วยครับรถไฟก็ คนละเก้าสิบบาทประมาณนี้มั้งครับเก้าสิบสี่สิบ นี่ เด็กๆชอบ <laughs> เด็กๆชอบผู้ใหญ่ชอบนะครับผม นั่นคืออะไรครับเบียร์สดเหรอ
น่าจะใช่
ข้ามกันแล้ว อ่ะกลับแล้วนะครับผมอาร์ทีนะครับผมบรรยากาศดีครับน่ามาเที่ยวนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผม